มาต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เป็นรูปธรรมใช่ไหม รูปธรรมก็คือสิ่งที่มองเห็นจับต้องได้ วันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตที่เดดดี้จะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นด้านของนามธรรม นะ นามธรรมก็จะเป็นด้านที่เกี่ยวกับสิ่งที่มันมีอยู่แต่เราไม่เห็นมัน เราจับต้องมันไม่ได้ นะ แต่มันมีอยู่ เป็นเรื่องของอาจจะเป็นชื่อเรียก เป็นภาษาเรียก หรือสิ่งที่เราคุยกัน สิ่งที่เราพูดถึงนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของนามธรรม นะ ก่อนอื่นเลย เคยสงสัยไหม หนูเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ะ ทำไมนะ คนบางคนจึงมาเกิดในบ้านที่เป็นแบบนี้ บ้านที่รวย หรือบางคนไปเกิดในบ้านที่จน หรือบางคนเกิดในประเทศที่ มีสงคราม นะ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนเนี่ย เด็กบางคนเกิดในวันเดียวกัน เวลาเหมือนกัน ในโรงพยาบาลเดียวกัน แต่ก็มีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็เป็นไปได้ นะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันว่าเหตุผลกลใดหรือที่มาที่ไป ยังไงนะทำให้คนเราแตกต่างกัน ก่อนอื่น มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่หนูจะต้องรู้ก็คือกฎของเหตุ และผล นะ เพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ ล้วนเกิดมาจากเหตุ เมื่อมีเหตุย่อมมีผลของเหตุที่ทำนั้นน่ะเกิดขึ้นตามมา โอเค ตามทันนะ และ เจ้าผลของเหตุอันนี้เนี่ย ผลที่เกิดจากเหตุอันนั้นน่ะ มันมีอยู่ 2 แบบ เดี๋ยวนี้จะพูดถึงในแค่ 2 แบบนะ จริงๆมันมี 3 แบบ ก็คือมี ผลที่เกิดขึ้นจากเหตุที่กระทำนั้นน่ะ มีผลที่เกิดขึ้นเป็นผลกลางๆ ไม่ดี ไม่แย่ ไม่ดี ไม่เสีย ไม่ใช่ผลดี ไม่ใช่ผลร้าย กับ ผลดี กับอีกด้านหนึ่งคือผลเสีย มี 3 ด้านนะ มี 3 ด้านนะ โอเค แต่เดี๋ยวนี้จะพูดเฉพาะ ผลดีกับผลร้าย ในมุมของศาสนาเนี่ย เราเรียกมันว่าเป็นวิบาก วิบากก็คือผลแห่งการกระทำ ถ้าเป็นวิบากดี ผลในการกระทำดี วิบากมันก็จะได้เป็นวิบากดี หรือกุศล กุศลวิบากนะ หรือถ้าเป็นวิบากที่ไม่ดี เป็นอกุศล ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจาก เหตุที่เราทำนั้น ก็จะได้ผลแบบนั้น วิบากเนี้ย ทุกๆคนจะมีกระเป๋าคนละ1ใบ กระเป๋านี้ทำหน้าที่ในการเก็บสะสมวิบากของคนคนนั้นเอาไว้ มันจะเก็บวิบากเอาไว้ ถ้า คนนั้นทำดีเยอะ กระเป๋าของเขาก็จะมีกุศลใช่ไหม ก็จะมีกุศลวิบากเนี่ย วิบากที่เป็นดีเนี่ย เยอะหน่อย ถ้าคนไหนทำชั่วเยอะ ก็จะมีวิบากที่วิบากชั่ว เยอะ โอเค เป็นเหตุเป็นผลกันนะ การให้ผลของวิบากเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่า เวลาเราเปิดกระเป๋าออกมาเนี่ย วิบากไหนจะออกมาก่อน เราไม่รู้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และเหตุการณ์นั้นๆ และผลของมันเนี่ย มันจะไม่ได้มาจากวิบาก 100% นะ มันจะมาจากเหตุการณ์ที่เราทำนั้น เหตุการณ์ที่เราลงมือทำจริงๆ ในมุมของรูปธรรมที่เราลงมือ ลงแรงในการทำสิ่งนั้นไป ส่วนหนึ่งจะมาจากผลของการกระทำอันนั้น และส่วนหนึ่งจะมาจากผลของวิบากที่อยู่ในกระเป๋าของแต่ละคนมันจะออกมา ในมุมนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิด Daddy เคยอ่านเจอในพระไตรปิฎกที่พูดเกี่ยวกับ การให้ผลของวิบากอะ เขาเปรียบเทียบเอาไว้เป็นเหมือนกับคนที่เลี้ยงวัว คนที่เลี้ยงวัว วัวในที่นี้ให้วัวมี2สี คือสีขาวกับสีดำ สีขาวเปรียบเทียบเป็นกุศล สีดำเปรียบเทียบกับอกุศล ที่เป็นวิบากทั้ง2แบบเนี้ย ถ้าคนคนนั้น ใส่วัวที่เป็นสีขาวเข้าไปในคอกเยอะๆ เมื่อเขาเปิดประตูเนี่ย วัวสีขาวมันก็จะอยู่หน้าคอกถูกไหม เขาอาจจะเคยทำไม่ดี หรือ ใส่วัวที่เป็นสีดำเข้าไปด้วย แต่ถ้าเขาใส่วัวสีขาวบ่อยๆ บ่อยๆ เมื่อเขาเปิดประตูเนี่ย วัวสีขาวมันก็จะอยู่หน้าคอกเยอะแยะเลย ใช่ไหม และเมื่อเปิดประตูออกมาเนี่ย วัวสีขาวมันก็มีโอกาสที่มันจะออกมาก่อน มากกว่าวัวสีดำ เปรียบเทียบกันกับคนที่ใส่แต่วัวสีดำเข้าไป ทำแต่อกุศลกรรม ทำแต่ความชั่วเข้าไป เมื่อเปิดประตูคอกออกมาวัวสีอะไรจะออกมา โอกาสที่วัวสีดำจะออกมาก็มีเยอะกว่าถูกไหม นั่นเป็น ผลจากการกระทำที่เราไม่สามารถเลือกได้ในมุม ในส่วนที่เป็นของวิบากที่จะให้ผลนะ โอเค โอเค ถึงตรงนี้งงไหม ผลของการกระทำเราจะได้รับผลจาก2ส่วน ส่วนแรกคือจากการกระทำจริงๆ ณ ตอนนั้นวินาทีนั้น หรือสิ่งที่เราทำลงไป ทำ physical หรือสิ่งที่เป็นรูปธรรม กับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่มาจากกรรมวิบาก หรือผลที่เราเคยทำเอาไว้เก็บอยู่ในกระเป๋าวิบากของแต่ละคน รวมกัน2ส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งที่ จะอธิบายความเชื่อมโยงของวิบากก็คือ การที่คนแต่ละคนสะสมวิบากเอาไว้เนี่ย ทุกครั้งที่ใส่วิบากเข้าไป มันเหมือนกับ ความเข้มข้นของการสะสมวิบากที่เป็นกุศลกับอกุศลมันจะไปผสมกัน มันจะไปผสมกัน เมื่อผสมกันแล้วมันจะได้ค่าค่าหนึ่ง ให้ยกตัวอย่างอย่างงี้ ให้ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะ เหมือนเรา มีน้ำใสอยู่ในแก้ว1ใบ มีน้ำใสอยู่นะ แล้วใส่สี ดำกับสีขาวลงไปในแก้ว แล้วผสมกัน มันจะได้ค่าของความเข้มของสีขาว สัดส่วนของสีขาวกับสีดำเนี่ย อยู่ค่าค่าหนึ่ง บางคนอาจจะเป็นสีเทา ถ้าใส่สีดำเข้าไปเยอะ บางคนจะเป็นสีเทาเข้ม หรืออาจจะเป็นใกล้เคียงสีดำ ถ้าใส่สีดำไปเยอะ แต่ถ้าบางคนใส่สีขาวเยอะ โอกาสที่จะเป็นสีเทาอ่อน จนไปค่อนไปทางสีขาวมันก็จะเยอะกว่า โอเคนะ เข้าใจตรงนี้หรือเปล่า เมื่อเราได้ค่าของความเข้มของเฉดสีที่อยู่ในน้ำในแก้วที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะมีค่าค่าหนึ่งของแต่ละคนที่จะไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันเนื่องจาก วิบากของแต่ละคน เนื่องจากการกระทำของแต่ละคน เนื่องจากกุศลอกุศลของแต่ละคนไม่เท่ากัน โอเค ทีนี้มันส่งผลยังไง มันส่งผลยังไงกับชีวิตของเรา เมื่อกี้ส่วนที่1มันส่งผลไปแล้วนะ ส่วนที่2ไอ้ความเข้มของวิบากอันนี้ มันจะส่งผล ต่อเมื่อเรา ตาย หรือเราจบชีวิตไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะไปเกิดใหม่เนี่ย เป็นอะไร ขึ้นอยู่กับ ค่าความเข้มของตัวนี้ ค่าความเข้มของกุศลต่ออกุศลอันนี้ ค่าความเข้มของสิ่งที่เราเคยทำดี สิ่งที่เคยทำชั่วเอาไว้ มันจะมีค่าของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากัน และไอ้ค่าค่านี้จะเป็นตัวระบุว่าคนคนนั้นควรจะไปเกิดเป็นอะไร นะ ในมุมของ <tsk> พุทธศาสนาเนี่ย เราเชื่อเรื่องชาติภพ จริงๆแล้วภพภูมิเนี่ยมันแบ่งออกเป็นน่าจะ31หรือ32จำตัวเลขไม่ได้ ประมาณนั้น แต่เล่าให้ฟังคร่าวๆเพื่อพอจะเห็นภาพก็คือมันจะแบ่งเป็น สวรรค์ใช่ไหม สวรรค์ก็จะมีชั้นภูมิเข้าไปตามชั้นตามความละเอียดขึ้นไปหลายๆชั้น แล้วก็มนุษย์โลกมนุษย์จะอยู่ตรงกลาง ให้โลกมนุษย์อยู่ตรงกลาง แล้วต่ำจากโลกมนุษย์ก็จะเป็นอะไร สัตว์เดรัจฉาน เป็นผี เป็นปีศาจ เป็นเปรต ว่ากันไป ก็จะมีชั้นๆๆอยู่ นะ เมื่อกี้ไอ้ความเข้มของวิบากจำได้ใช่ไหมค่าความเข้มมันจะเป็นตัวเลือก layer ว่า คุณอยู่ level ไหน คนคนนั้นอยู่ level ไหนไอ้ค่าความเข้มหลังจากที่จบชีวิตแล้วจะไปเกิดใหม่ที่ไหนเนี่ย ถ้าค่าวิบากของคุณเนี่ย ผลบุญมันเยอะ ก็มีโอกาสที่จะไปเกิดใน level ที่สูงกว่าอาจจะเป็นเทวดาจะเป็นพรหมเป็นอยู่สวรรค์ชั้นไหนก็ว่ากันไป หรือถ้าค่าความเข้มมันเข้มมากเนี่ยมันดำมากเนี่ยมันสกปรกมากเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงต่ำไปเกิดเป็นสัตว์เป็น สัตว์นรกอสุรกายว่ากันไป ตามนั้นนี่เป็นสาเหตุที่ว่าเอ๊ะทำไมคนบางคนเกิดมาแล้วไม่เหมือนกันคำถามที่ Daddy ถามไว้ตอนแรกจำได้ไหมว่าเอ๊ะทำไมบางคนเกิดมาแล้วโชคดีบางคนเกิดมารวยบางคนเกิดมายากจนบางสัตว์บางตัวเกิดมาแล้ว โชคร้ายบางตัวเกิดมาพิการว่ากันไปตาม ความเข้มของวิบากของแต่ละคน ตรงนี้ นะแต่นี่ไม่อาจจะไม่ได้ระบายอธิบายลงไปในรายละเอียด มากแต่จะอาศัยการเปรียบเทียบเพื่อให้หนูพอเห็นภาพว่า มันมีเหตุผลนะในการที่เราเป็นเราในวันนี้มันมีเหตุผลนะที่มีเหตุการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆที่ดูแล้วว่าเฮ้ยมันไม่น่าเกิดขึ้นหรือว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทั้งๆที่เราก็ไม่เคย ทำสิ่งนั้นเอาไว้ คำตอบมาจากการที่เรามีวิบากอันนี้อยู่ในกระเป๋าของเราของทุกคนอยู่แล้วและมันรอโอกาสที่จะให้ผล นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะทำได้ในตอนนี้คำแนะนำของ Daddy ก็คือ พยายามที่จะสะสมกุศลวิบากหรือวัวสีขาวหรือน้ำสีขาวเนี่ยหยอดลงไปในแก้ววัวสีขาวใส่เข้าไปในคอกทำกุศลวิบากเนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋าที่เป็น ตัวเก็บสะสม ของตัวหนูเองเอาไว้ให้มากที่สุด นะเพื่อที่วันที่ ผลที่มันจะส่งผลออกมาตามการกระทำของหนูนั้นน่ะมันจะเป็นผลดีมันจะเป็นวิบากที่ดี ที่ออกมานะ โอเคเพราะฉะนั้นพอเห็นภาพไหมพอเข้าใจไหม โดยสรุปการเกิดเนี่ยมันตั้งต้นจากผลของวิบาก ที่สะสมมาจากอดีต นะ แล้วก็เมื่อหลังจากเกิดแล้วเนี่ย ผลของชีวิตก็จะเกิดจากสิ่งที่หนูทำในชาติปัจจุบันน่ะทำอยู่ในเหตุการณ์ในปัจจุบันน่ะบวกกับอะไรบวกกับวิบากที่อยู่ในกระเป๋าของหนูเอง แล้วก็เมื่อกุศลหรือวิบากที่ดีเนี่ยมันให้ผลในชีวิตเราเนี่ยก็อย่ามัวดีใจจนเพลิน นะดีใจได้แต่อย่าดีใจจนเหลิงจนเพลินว่าโอ้ชีวิตฉันดีจังเลยฉันเก่งจังเลยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น นะแล้วก็เมื่ออกุศลหรือวิบากที่วัวสีดำเนี่ยที่เคยทำไว้มันให้ผล ก็ไม่ต้องเสียใจไป นะให้ยอมรับมันว่าโอเคมันก็คงเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตแล้วมันส่งผลมาเนี่ยก็ยอมรับมัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าไอ้วัวสีดำมันออกมาเนี่ย แปลว่าอะไรแปลว่าในคอกหรือในกระเป๋าของเรามันมีพื้นที่ที่เรา ให้เราเนี่ยใส่กุศลวิบากเข้าไปมีพื้นที่ให้เราใส่วัวสีขาวเข้าไปเพิ่มอีก นะโอเคก็ไม่ต้องเสียใจเมื่ออกุศลมันเกิดขึ้นหรืออย่าดีใจจนเกินไปเมื่อกุศลวิบากมันเข้ามานะก็หาวิธีการในการรับมือไปตามสถานการณ์ต่างๆและพยายามเติมกุศลวิบากเข้าไป อย่างต่อเนื่องละกัน โอเคนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่อยากจะบอกก็ประมาณนี้ในมุมของส่วนที่เป็นนามธรรมใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นก็ จงทำดีตั้งใจทำดี โอเค ถ้ายังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะ ทำดียังไงทำดีคืออะไรจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี วิธีการคัดกรองตัวคัดกรองตัวแรกเลยว่าสิ่งที่ทำมันดีหรือไม่ดีเนี่ย ให้เอาอย่างงี้ เอาศีล 5ก็ได้เอาแค่ศีล5เนี่ยมาเป็นตะแกรงกรองว่าสิ่งที่หนูคิดสิ่งที่หนูกำลังจะทำเนี่ย ผิดศีล5หรือเปล่า มันมีข้อใดข้อหนึ่งที่ไม่ใช่หรือเปล่า มันจะส่งผลกระทบ ที่ไม่ดีส่งผลเสียกับคนอื่นตัวเองกับสิ่งรอบๆตัวหรือเปล่า นะแต่ง่ายที่สุดก็คือเอาศีลมาครอบแล้วก็ดูว่ามันผิดศีลไหมถ้าผิดศีล ก็ลองพิจารณา หาตัวเลือกใหม่ นะเพื่อที่ทำให้โอกาสในการสะสมกุศลวิบากหรือว่าวัวสีขาวเนี่ยเข้าไปในคอกให้ได้มากที่สุด หลังจากที่อธิบายครบแล้วทั้ง2ส่วนส่วนที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ส่วนที่เป็นนามธรรม นะหนูก็น่าจะพอรู้คำตอบแล้วใช่ไหม คำตอบของคำถามที่ถามว่าทำไมถึงเกิดมากับเกิดมาแล้วควรจะทำอะไรเนี่ย นะถ้ายังไม่ได้คำตอบนะต้องกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะ กลับไปฟัง วิดีโอซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วจะได้คำตอบ นะว่าเกิดมาแล้วควรจะทำอะไรหรือว่าทำไมถึงเกิดมาเกิดมาได้ยังไงทำไมถึงเกิดมาเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะ โอเคทีนี้ สิ่งที่ Daddy อยากจะให้หนูทำก็คือพยายามสร้างความสมดุลระหว่างชีวิตทั้งสองด้านคือด้านที่เป็นรูปธรรม ด้านที่เป็นรูปธรรมก็คือไอ้มีวงกลมไอ้5ข้อนั้นนะ balance อันนั้นก่อน เมื่อ balance อันนั้นเสร็จก็มา balance ส่วนที่เป็นรูปธรรมกับส่วนที่เป็นนามธรรมทั้งสองส่วนนี้ให้มันสมดุลกันให้เข้ากับ ไลฟ์สไตล์หรือชีวิตของหนู นะ จะเปลี่ยนไปยังไงก็ balance ดูนะ ทุกคนก็มีชีวิตมีหนทางเป็นของตัวเอง แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีก ถ้าในมุมของสังสารวัฏที่ Daddy เห็นเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของการทำความดีใช่ไหม อย่างเมื่อกี้ที่อธิบายเรื่องของวิบากใช่ไหม ทำความดีเพื่อให้อยู่ในเลเวลของคนเทวดาขึ้นไป ไม่ลงไปสู่ในชั้นของที่เป็น ผีอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอะไรว่ากันไป พยายามรักษาความดีตรงนี้เอาไว้นะ ให้อยู่ในชั้นที่เรามีสติ มีความคิด นะ อย่าลงไปอยู่ชั้นล่างนั้น ด้วยการสะสม กุศลวิบากเอาไว้ หรือถ้าอยากจะรู้ ก็ ลองแบ่งเวลานะ แบ่งเวลามาอ่านพระไตรปิฎกก็ได้ ค่อยๆอ่านไป พระไตรปิฎกมีแค่ 45 เล่มอ่านสบายๆ นะ เดือนละเล่ม <chuckles> เดือนละเล่มไม่ยาก ไม่ยาก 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 อ่านได้ อ่านได้ แล้วก็คุ้มค่ากับการอ่าน แล้วหนูจะเข้าใจสิ่งที่ Daddy พูดในวันเนี้ย ได้มากยิ่งขึ้น แล้วจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่ Daddy อยากจะ บอก หนูในวันนี้ ในวันที่ Daddy อายุเท่านี้ ในวันที่หนูอายุเท่านี้ อาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะ แล้ววันหนึ่งหนูจะเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นวันที่หนูอายุ 30 40 หรือ 50 หรือ 60 ก็ตาม คำแนะนำเดียวของ Daddy ก็คือ จงทำดี <chuckles> ถ้าจำอะไรจากวิดีโอ 3-4 EP ที่ผ่านมานี้ไม่ได้เลย จงทำดี เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติม อาจจะเพิ่ม EP อีกอันนึง แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อน กลัวว่าหนูจะ งงเข้าไปใหญ่ เพราะว่าด้วยอายุเท่านี้ ประสบการณ์เท่านี้ นะ อาจจะยังไม่ถึงจุด แต่ถ้าหนูได้เข้าใจมันก่อนตอนนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากกับชีวิตหนู แต่นี่บอกแค่นี้ นะ โอเค ไป สู้ๆ สู้ๆ
เราเติบใหญ่มาได้ทุกวันนี้ เพราะพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาอย่างดี สองเราเป็นคนดีได้ทุกวันนี้เพราะพ่อแม่อบรมสั่งสอนเรามา สามเรามีวิชาความรู้ในวันนี้เพราะพ่อแม่ส่งเสียให้เราได้ร่ำเรียนมาขอบคุณครับพ่อ
พ่อแม่
แม่ ศีลห้า ข้อ 1ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะพยายามปฏิบัติต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างมีเมตตาไม่เบียดเบียนหรือทำร้ายพวกเขา ข้อ 2ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะไม่หยิบฉวยข้าวของของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อ 3ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะไม่ประพฤติผิดทางกามจะปฏิบัติต่อเพื่อนหญิงและเพื่อนชายเสมือนพี่น้องหรือมิตรสนิท ข้อ 4ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะพูดแต่ความจริงด้วยความสุภาพอ่อนโยนไม่พูดปดหรือพูดจาให้ร้ายผู้อื่น ข้อ 5ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะเว้นจากสุราสิ่งเสพติดรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์สาธุ
เก่ง <laughs>